กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ หัดเติมให้คนอื่น แล้วเขาจะกลับมาเติมให้คุณเอง เป็นคติประจำใจตลอดระยะเวลา สามสิบสาม ปีในชีวิตราชการครู จนถึงสายงานผู้บริหารของดร.ศราวุฒิสุพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ท่านเป็นผู้บริหารซึ่งมีความมุ่งมั่นในการทำงาน ใช้นวัตกรรมการบริหารเชิงรุก มีความเป็นผู้นำทางวิชาการ พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและของชุมชน มีการพัฒนากระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และได้รับความร่วมมือจากบุคลากรทุกฝ่าย ส่งเสริมให้ครูมีนวัตกรรม มีแหล่งเรียนรู้ ครูทุกคนได้ใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาการจัดการศึกษา ที่คำนึงถึงผลประโยชน์และความคุ้มค่า ดร.ศราวุฒิสุพัฒน์ มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีความสุจริตโปร่งใส พร้อมทั้งการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่ให้โอกาสและความเสมอภาคกับนักเรียน ให้ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างครอบคลุมมีคุณภาพในทุกมิติ ดร.ศราวุฒิสุพัฒน์ ผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ นำความรู้และทักษะจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ใช้ในการบริหารจัดการศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ต่อคุณภาพครูและสถานศึกษา จนบรรลุตามเป้าหมาย ล้วนเป็นผลงานแห่งความภาคเพียรตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติราชการ จนถึงวันของการเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คุณความดีและผลงานของดร.ศราวุฒิสุพัฒน์ จะยังคงเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่รักของเราทุกคนตลอดไป มุทิตาคารวะกสินานุสรณ์ ดร.ศราวุฒิสุพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยา